สวัสดีครับ มาพบกันใน episode ที่ สิบเอ็ด นะครับ episode สุดท้ายก่อนจากลากันไป Wonder Woman สองพันยี่สิบเอ็ด episode ที่ สิบเอ็ด Eternals นะครับ ก่อนที่จะมี The By Wonder Woman มี Harley Quinn นะครับ มีทุกๆราศีของเรา มันมีมนุษย์ต่างดาวอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ มีมนุษย์ต่างดาวอยู่กลุ่มหนึ่งที่ได้ถูกส่งเข้ามานะครับยังโลกของเราเพื่อที่จะปกป้องโลกของเรานะครับ สู้กับพวกเดเวียนนะครับ แล้วก็เอ่ออุ๊ยแหมจะ spoil หนังดีไหม The Eternal ของเราลัคนาราศีแรกของเราลัคนาราศีพิจิกครับอาเจครับอาเจนะครับผมลัคนาราศีพิจิก เราจะเปิดตัวตัวละครสำคัญของเราทั้ง สิบ Eternal นะครับอาเจก็มีความสามารถในการเยียวยาเนาะดูยังอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะ spoil หนังหรือเปล่ารีบๆไปดูกันนะแต่ว่าถ้าทางจะดูกันแล้วแหละเพราะหนังเข้ามานานแล้วเหมือนกันนะครับ Eternal คนที่หนึ่งของเราเป็นหัวหน้ากลุ่มของ Eternal ที่มาที่โลกของเรานะครับจริงๆแล้ว Eternal เนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยมีไปตามโลกต่างๆทุกโลกเลยอลิเซมเป็นคนส่ง สร้างเอาบอกเลยอ่ะบอกเลยแล้วกันว่าสร้าง Eternal ขึ้นมาแต่ละคนเนี่ยเราก็มาช่วยปกป้องดวงดาวมาช่วยกอบกู้โลกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่มันจะพลิกผันยังไงเราต้องไปดูกันเนาะประมาณนี้เพราะนั้นวันนี้เรามาเล่าหนังเรื่อง Eternals นะคนที่หนึ่งของเราอาเจนะครับอาเจของเราอาเจลัคนาราศีพิจิกนะครับผมลัคนาราศีพิจิกของเรานั้น มีพลังในการเยียวยาอ่ามีพลังในการเยียวยานะบอกเลยแล้วกันเยียวยารักษาเวลาที่ Eternal อีกเก้า เก้าหน่วยนั้นบาดเจ็บสู้กับเดเวียนสัตว์ประหลาดที่คุณดูในหนังมาเนี่ยปุ๊บเขาก็จะแบบใช้พลังในการเยียวยาแล้วก็ติดต่อกับอลิเซมเป็นหัวหน้ากลุ่มเพราะฉะนั้นวันนี้อีเจก็เลยมาอีเจหรืออาเจอ่าอาเจนั่นแหละนะครับก็เลยมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวนะครับในรอบนี้ก็คือในรอบของวันที่ สิบเจ็ดพฤศจิกายนจนถึงประมาณ สิบหกธันวานะครับเล่าสั้นๆเลยดาวอาทิตย์ครับย้ายเข้าสู่ลัคนาราศีพิจิกนะครับลัคนาราศีพิจิกจากเดิมเนี่ยดาวอาทิตย์นะจากเดิมเนี่ยดาวอาทิตย์ถ้าเราเห็นรูปนี้นะครับดาวอาทิตย์เนี่ยเขาอยู่ในราศีอะไรเอ่ยเขาอยู่ในราศีตุลเนาะเขาก็เป็นวินาศใช่ไหมครับเขาเป็นวินาศต่อดวงชะตานะครับเป็นวินาศต่อดวงชะตาเพราะนั้นเรื่องของการงานเรื่องของอะไรต่างๆนานาในส่วนที่ผ่านมาเดือนที่แล้วเนี่ยคนลัคนาราศีพิจิกไม่ดีเลยนะครับไม่ดีเลยนะเพราะว่าดาวอาทิตย์ไปตกอยู่ในเรือนของวินาศแล้วก็มีความเป็นอะไรครับมีความเป็น ประเอ่อเป็นความเป็นนิดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการที่ถูกเบียดเบียนโยนงานนู่นนี่นั่นต่างๆนานานะครับตอนนี้วันนี้วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับตั้งแต่ประมาณสักตีสองสี่สิบเอ็ดนะครับผมดาวอาทิตย์ได้ย้ายเข้าสู่ลัคนาราศีพิจิกเรียบร้อยแล้วทำให้คนลัคนาราศีพิจิกเปลี่ยนจากหน้ามือเป็น หลังมือเป็นหน้ามือดีกว่าอ่าเนาะหลังมือเป็นหน้ามือเลยจากอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนวินาศหมายความว่าดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ลัคนาก็คือเรื่องของการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบเข้ามาแน่นอนแล้วดาวพุธเองก็เป็นดาวพุธที่เสิร์ชดาวพุธเกี่ยวกับอะไรครับเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารการเจรจาการค้าขายอาทิตย์เป็นเรื่องของการงานงานประจำงานที่ติดต่อกับราชการพุธเป็นเรื่องของการเจรจาการค้าขายพ่อค้าวานิชนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งสี่อยู่รวมกันทั้งเจรจาทั้งค้าขายทั้งเรื่องการงานหนึ่งสี่แปลว่าเรื่องของการทำสัญญาข้อตกลงนะอ่าถือว่าดีแล้วหนึ่งโยกไปหาเจ็ดพลังแห่งความร้อนพลังแห่งความร้อนหรือพลังแห่งไฟคู่ธาตุไฟนะครับแล้วสี่เจ็ดคือเรื่องอะไรครับเรื่องของการคุยเรื่องของผลประโยชน์หนึ่งสี่เจ็ดจึงเป็นการคุยต่อรองเรื่องของผลประโยชน์กันอ่าตีความแบบนี้เสร็จแล้วดูตรงข้ามมีอะไรครับยังมีแปดอยู่เนาะยังมีแปดเป็นนิดอยู่นะครับหูเบาคดีความเกี่ยวกับบ้านและที่ดินคนใกล้ตัวเห็นแก่ตัวเชื่อคนง่ายตรงนี้ต้องระวังไว้ที่จะเข้ามาปอกลอกปอกนู่นนี่นั่นเรานะครับทีนี้หนึ่งกับแปดมาเจอกันแปลว่าอะไรครับหนึ่งกับแปดจำได้อ่ะตอบสิครับหนึ่งกับแปดแปลว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของอารมณ์ปรวนแปรสี่แปดล่ะครับสี่แปดเรื่องของปากจัดถึงไหนถึงกันนะครับเพราะนั้นปากจัดถึงไหนถึงกันอารมณ์ปรวนแปรแต่ก็มีเรื่องของการต่อรองเรื่องของการคุยเรื่องของผลประโยชน์แสดงว่าเดือนนี้อาเจของเราน่าจะ ลุ่งใช่ไหมอาเจของเราน่าจะแบบว่าสุดๆไปให้สุดถ้าไม่หยุดที่อาเจนะประมาณนี้เนาะคอนเซปต์ของอาเจของเราก็คือไปให้สุดอย่าหยุดที่ น้องอาเจอ่าเนาะอืมน้องสาวอาเจก็ได้อ่ะว่าไปประมาณนั้นนะครับเพราะนั้นถือว่าในเดือนนี้คนที่อยู่ในลัคนาราศีพิจิกการงานดีการเจรจาค้าขายดีมีอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการงานเกิดขึ้นได้ไหมได้มีเรื่องของผลประโยชน์ที่จะต้องคุยมีเรื่องของการทำสัญญาต่างๆนานาดาวพฤหัสย้ายเข้ามาเป็นพันธุเราต้องไปขวนขวายหาผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือเรานะครับช่วงนี้ดาวพฤหัสเองอาจจะมีนวางอยู่ในเรือนของวินาศผู้ใหญ่ยังอาจจะแบบว่ายังไม่ค่อยเข้ามาเท่าไหร่นะยังอาจจะอยู่ที่ไกลกำลังเดินทางมาประมาณนี้นะครับหรือถ้าเราจะตีความว่าพฤหัสพันธุมาวินาศแปลว่าคนที่บ้านต้องระวังหน่อยหนึ่งนะครับเรื่องของคนที่บ้านต้องระวังหน่อยหนึ่งเนาะหรืออาจจะบอกว่าเออเราเองอาจจะแบบขวนขวายหา ความเป็นพฤหัสความเป็นครูความขี้บ่นความชอบบอกชอบสอนหรือคนสนับสนุนแต่เขายังวินาศอยู่นะครับก็แปลว่าก็ต้องระวังตรงนี้เอาไว้เนาะต้องระวังตรงนี้เอาไว้นะครับดาวเสาร์เป็นศาสตร์ช้าก็ยังอยู่ตรงนี้เจ็ดมาทุกงวดอืมอะไรของนางนะอะไรของนางเจ็ดเป็นเกษตรบดีมาทุกงวดนะครับมาสิบหกงวดจากยี่สิบเอ็ดงวดเออเอาเข้าไปงวดหน้าจะมาไหมครับ สงสัยจะมาอีกแหละ <laughs> เนาะเอามันให้ยับไปเลยนะครับเจ็ดนะเพราะฉะนั้นเจ็ดสัตว์ช้าก็คือเรื่องของคนรอบข้างเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยของคนรอบข้างแต่เหนื่อยแล้วดีไหมมันเป็นเจ็ดเกษตรบดีผมบอกว่าดีเนาะแล้วเจ็ดมามีนวางอยู่ที่ปุตตะด้วยนะครับก็ถือว่า คนรอบข้างเพื่อนมิตรสหายบริวารของเรานำความเหนื่อยมาให้แต่เหนื่อยมาแล้วก็น่าจะดีนะประมาณนี้หกเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนของกระดุมพระมหาจักรแปลว่าอะไรอำนาจถูกไหมครับสุขแปลว่าการเงินและความรักเพราะฉะนั้นเรื่องของการเงินและความรักอยู่ในเรือนของการเงินอ่าการเงินและความรักอยู่ในเรื่องของการเงินมีเรื่องของการเงินให้ต้องคิดมีเรื่องของการเงินให้ต้องวางแผนมีเรื่องของความรักให้ต้องวางแผนและคิดนะครับแล้วมันเป็นหกเก้าด้วยคิดไปคิดมาก็อาจจะแบบว่ามีเรื่องต้องสูญเสียเงินได้ไหมมีเรื่องปุ๊บปั๊บทันทีทันใดได้ไหมได้เพราะนั้นต้องวางแผนให้ดีนะครับเพราะเกตบันดันมาอยู่ในเรือนของมรณะนั่นมันหมายความว่าอาจจะมีเรื่องปุ๊บปั๊บทันทีทันใดเกิดขึ้นโรคที่เกี่ยวกับดาวเกตคือโรคเกี่ยวกับเรื่องของเส้นประสาทเหน็บชาประมาณนี้หรือปุ๊บปั๊บทันทีทันใดแล้วมาอยู่ในเรือนของดาวพุธด้วยเนาะก็อาจจะมีเรื่องของอาหารการกินได้ด้วยเช่นเดียวกันทีนี้เกตโยกก็ไปหามนุษย์อยู่ที่อยู่ในเรือนของอลิทั้งอลิทั้งมรณะมีดาวที่เป็นดาววิญญาณทั้งคู่เลยนะครับเพราะนั้นก็ต้องระวังเพราะมันโยกกลับมาที่ดาวห้าอีกเหมือนกันเนาะเพราะนั้นมันก็เลยอาจจะเป็นเรื่องของความเจ็บป่วยของผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านได้ไหมได้นะครับเพราะว่าห้ามันมีนวางมาอยู่ตรงนี้นะครับวันนี้ดูให้แบบละเอียดเพราะว่าถือว่าเราจะจบกันเรียบร้อยละเราก็จะหมดละไม่มีอีกต่อไปนะครับเพราะนั้นก็ดูเก็บไว้เป็นความรู้แล้วก็เป็นตำนานเอาไว้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่า นะมีเวลาแค่นี้ก็จบแค่นี้นะครับก็ไม่มีต่อนะครับปีหน้าก็ตัวใครตัวมันนะครับไปดูช่องอื่นนะครับประมาณนั้นนะอืมบอกเลยไปดูช่องอื่นนะครับเพราะเราจะไม่มี Wonder Woman สองพันยี่สิบเอ็ด อีกแล้วนะครับไปดูช่องอื่นเลยนะครับ เนาะอ่ะประมาณนั้นแหละอ่ะหมดยังครับดาวอังคารครับดาวอังคารอยู่ในเรือนของวินาศเนาะอังคารแปลว่าความกล้าความขยันแต่ที่ผ่านมาเนี่ยดาวอังคารเนี่ยเขาอยู่ตรงข้ามกับเกษตรบดีเขาก็เป็นประนะเพราะนั้นอังคารเป็นประมันก็หมายถึงโดนญาติมิตรเบียดเบียนศัตรูหนีตีจากเนาะเอ บริวารหนีตีจากแล้วกลับมาเป็นศัตรูกับเราอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องก็ต้องระวังไว้หน่อยหนึ่งนะครับต้องระวังไว้หน่อยหนึ่งความกล้าความขยันลดน้อยถอยลงไปนะครับตรงนี้ต้องระวังด้วยนะเพราะฉะนั้นพอมองรวมๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ดีคือเรื่องของการงานเรื่องของการเจรจาเรื่องของการค้าขายเรื่องของการต่อรองเรื่องของการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานได้นะครับแต่สิ่งที่แย่นั่นคือเรื่องของอารมณ์อารมณ์ปรวนแปรเรื่องของคนรอบข้างเข้ามามากเกินไปบางทีเราวางแผนอยากจะทำนู่นทำนี่แล้วมันไม่ได้ตามใจของเรานะครับต้องระวังในเรื่องของโรคปุ๊บปั๊บทันทีทันใดแล้วก็เรื่องของโรคเหน็บชานะครับไปต่อที่ในเฟสที่สองกันนั่นคือจะมีการย้ายยาวไปเลยครับอีกประมาณสิบเจ็ดวันมันก็คือดาวศุกร์ย้ายศุกร์จะย้ายไปมนนะครับจากที่เป็นมหาจักรนะครับสามธันวาจนถึงประมาณสิบเก้ามกราก็ย้ายยาวหน่อยหนึ่งไปอยู่ในเรือนของสหัชชะคือเพื่อนและคนรอบข้างนะครับแต่ทีนี้หกย้ายไปอยู่ตรงนี้มันไปเจอกับเจ็ดมันเป็นคู่ศัตรูกันเนาะเพราะนั้นเราก็ต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะกับคนรอบข้างคนรักได้ไหมได้นะครับคนรักคนรอบคนรอบข้างพี่น้องเพราะมันเป็นคู่ศัตรูสูญเสียเงินได้ไหมได้สูญเสียเงินให้ใครสูญเสียเงินให้กับคนรอบข้างนะครับประมาณนี้เนาะแต่หนึ่ง สี่ หกถือว่าดีนะครับเพราะหนึ่ง หกก็คือคู่การตกลงสี่ หกก็คือเรื่องของการใจเย็นนะครับเพราะนั้นก็ต้องใจเย็นๆค่อยๆพูดค่อยๆจาอย่าให้เกิดการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นดาวศุกร์ที่ย้ายเข้าไปจากมหาจักรย้ายเข้าไปสัจชะจริงๆถือว่าไม่ได้เสียอะไรแต่มันไปเสียเพราะว่ามันเจอคู่ดาวคู่ศัตรูดาวเสาร์นั่นเองนะครับอ่ะไปต่อที่ในเรือนต่อไปก็คือในเฟสที่สามนะครับพอรูปดาวย้ายแบบนี้พอวันที่สี่ปุ๊บจะมีดาวอีกสองดวงที่ย้ายนั่นคือวันที่สี่ธันวาจนถึงประมาณสิบหกธันวาจบเฟสของสิบเอ็ดเรานะครับก็คือดาวอังคารนะจากที่เป็น อะไรเอ่ยเป็นประในเรือนวินาศย้ายเข้ามาที่ลัคนาละอ่าถือว่าดีนะอังคารก็จะย้ายประมาณเจ็ดโมงยี่สิบเจ็ดถือว่าดาวอังคารเป็นความกล้าความขยัน เป็นเรื่องของการเดินทางย้ายเข้าราศีพิจิกนะถือว่าคนราศีพิจิกก็จะกล้าก็ขยันมีสามกับแปดอยู่ด้วยกันคู่ธาตุลมก็ทำให้เราเร็วขึ้นแล้วมันเป็นสาม หก เจ็ด แปดก๊กโจรมาทั้งก๊กเลยก๊กโจรคืออะไรคือการทำงานที่แบบรวดเร็วนะครับรวดเร็วทันใจแต่ทีเนี้ยสามมันเป็นทั้งเกษตรบดีมันมีตำแหน่งความน้อยน้อยใจมากกว่ามีความเคลื่อนไหวมีเรื่องของงานอดิเรกงานที่แบบเว็บเป็นงานพาร์ทไทม์จะจะดีกว่าในส่วนของอาทิตย์ที่ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรอ่ามันก็เลยอาจจะทำให้คนลัคนาราศีพิจิกเองเนี่ยมีทั้งงานประจำแล้วก็มีงานอดิเรกหรืองานที่ต้องไปดูแลบริวารเยอะแยะมากมายเราก็ต้องรีบๆตัดสินใจบางทีเราก็ต้องใช้พฤหัสในการที่จะแบบใช้สติในการตัดสินใจหรือพยายามที่จะใช้เอ่อ บางสิ่งบางอย่างที่จะแบบหยุดอย่าแบบว่าอย่าอย่าใจเร็วด่วนได้ในเรื่องของดาวก๊กโจรสาม หก เจ็ด แปดนี้ด้วยนะครับคือมันมันก็มาถัวเฉลี่ยกันประมาณนี้เนาะมันกลายเป็นหนึ่ง สามคือความสับสนเป็นความสับสนเป็นความขัดแย้งเกิดขึ้นแล้วเอ๊ะฉันจะเอาอะไรดีอะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้เราต้องเลือกที่จะรู้จัก หนทางของดวงดาวเนาะเลือกที่จะรู้จักหนทางของดวงดาวแล้วก็ลองดูซิว่าอันไหนเนี่ยมันเหมาะสมกับเรามากที่สุดตรงนี้มันคือทางเลือกที่เราจะเลือกได้เสร็จแล้วพอช่วง สิบแปดจุดสองศูนย์ เนี่ยดาวพุธจะย้ายทีหนึ่งนะครับก็ย้ายวันเดียวกันเลยทั้งสามทั้งสี่นะครับก็สี่ธันวาจนถึงประมาณยี่สิบหกธันวาเป็นดาวพุธที่เสิร์ชรวดเร็วนะครับจากที่มันไม่มีตำแหน่งใดๆตรงนี้ใช่ไหมครับเขาก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้เป็นประละอ่าเป็นประในเรื่องของกระดุมพระการเงินสิ่งที่ติดตัวมาเขาบอกสี่ปะคือพึ่งพาญาติมิตรไม่ได้นะครับก็ระวังคำพูดด้วยนอกจากที่สี่เคยอยู่ในลัคนาเจรจาค้าขายรวดเร็วทันใจนะย้ายมาอยู่เป็นประละอ่าเริ่มประมันก็มันก็คือเสียละเพราะมันตรงข้ามกับตรงนี้เห็นไหมครับเจ้าเรือนอยู่นี่มันมาอยู่ตรงนี้มันก็เสียก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดคำพูดคิดได้แต่อย่าพูดออกมาอืมคิดได้แต่อย่าพูดออกมาเพราะว่าอะไรเพราะช่วงนี้เราเป็นสาม หก เจ็ด แปดเราเป็นก๊กโจรเร็วถูกไหมแล้วเราเป็นอาทิตย์หน้าใหญ่ใจโตใช่ป่ะหน้าใหญ่ใจโตพอสี่ อืมปากเร็วมันสี่เสิร์ชปากเร็วสิ่งที่อยากจะคิดอยากจะพูดไปเจอเก้าปุ๊บปั๊บทันทีใดกันใดกระตุ้นเข้ามาอีกแล้วกลายเป็นกระดุมพระมรณะอ่าการเงินมรณะแบบรวดเร็วคำพูดทำให้เกิดสุขความสูญเสียแบบรวดเร็วแบบเนี้ยมันก็ไม่โอเคนะครับสี่ห้าเขาเลยบอกว่าให้ใช้สี่ห้าคือย้ำคิดย้ำทำคือค่อยๆคิดค่อยๆทำอย่าเพิ่งรวดเร็วอ่าเห็นไหมดาวมันก็มีการดักกันอย่างสาม หก เจ็ด แปดมันคือก๊กโจรรวดเร็วแต่สี่ห้ามาบอกว่าย้ำคิดย้ำทำเพราะฉะนั้นมันก็มีการที่เราจะต้อง ค่อยเป็นค่อยไปนั่นแหละนะครับชีวิตมันก็จะ smooth แล้วก็ balance ชีวิตได้นะครับก็ถือว่าการที่ย้ายของดาวในช่วงนี้จะเห็นเลยว่าตั้งแต่ช่วงที่หนึ่งนะครับช่วงที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยดาวอาทิตย์ย้ายนะครับช่วงที่หนึ่งดาวอาทิตย์ย้ายถูกไหมเอ่ยช่วงที่สองนะครับดาวอะไรเอ่ยย้ายดาวศุกร์ย้ายนะครับแล้วมาช่วงที่สามช่วงที่ช่วงที่สาม สามกับสี่ย้ายมันย้ายเข้าฝั่งนี้ทั้งหมดเลยนะครับมันย้ายเข้าฝั่งนี้ทั้งหมดเลยเข้าตนุกระดุมพระศาสชะถือว่ายังไงสกอร์ปิโอ Ajae เราก็ต้องดีขึ้นแน่ๆนะครับต้องดีขึ้นแน่ๆนะครับดวงของคนลัคนาราศีพิจิกในเดือนพิจิกในเดือนนี้ถือว่าน่าจะดีขึ้นดีกว่าที่มันมากองตรงกันตรงนี้หนึ่ง สี่ สามที่มาอยู่ในเดือนที่แล้วดีขึ้นแน่นอนนะครับทีนี้เรามาดูกันครับว่าไพ่ในชุดนี้ในเมื่อพวกเขาเป็นมนุษย์ต่างดาวเพราะนั้นเราก็เอา ยู เอฟ โอ มานะใบแรกเลยครับไพ่ใบแรกของคนลัคนาราศีพิจิกการงานการงานบอกว่าเป็นแปดคทาดิ้นไปไหนไม่รอดอ่า ยู เอฟ โอ Men in Black มาจับแอเลี่ยนนะครับ ไปไหนไม่รอดแปลว่าอะไรแปดแปดคทาเอออันนี้อันนี้เป็นแปดคทานะเอ๊ะหรือแปดคทาหรือแปดดาบเดี๋ยวนะ <laughs> ไพ่มันไพ่ชุดนี้จะดูสับสนนิดนึงอันนี้น่าจะเป็นเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวนะมันเพราะว่ามันจะมีไพ่ดาบกับไพ่คทาแป๊บหนึ่งเอออ๋อไพ่นี้เป็นไพ่ดาบ นะครับไพ่นี้เป็นไพ่ดาบนะเพราะอีกอันจะเป็นไพ่ตะบองนะครับเพราะว่าชุดนี้ชุดนี้จะไม่เหมือนกันชุดนี้จะไม่เหมือนกันชุดนี้จะเป็นตะบองตะบองจะเป็นคทานะครับเพราะเป็นสี่คทาคือการขยาย คือการเรื่องของความมั่นคงของบ้านนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ชุดนี้จะเป็นตัวนี้จะเป็นดาบนะครับเป็นดาบเพราะฉะนั้นเป็นแปดดาบแปดดาบแปลว่าขยับขยับไปไหนไม่ได้นะครับเมื่อขยับไปไหนไม่ได้ก็แปลว่าน้อง Ajae ขยับไปไหนไม่ได้เลยนะครับแสดงว่างานมันเข้านะอาซูมแสงนิดนึงครับซูมแสงนิดนึงอ่าเนาะ Ajae Ajae หน้าขาวผ่องไปนิดนึงเนาะอ่ะดู ขอซูมนิดนึงได้ไหมเนี่ย นะครับอ่า อืม Ajae แสงแสงแสงเยอะไปนิดนึงเนาะอืม Ajae แต่งหน้าแต่งหน้าเข้ม อืมเดี๋ยวนะ ขอซูมแสงนิดนึงนะอืม ดีมันต้องจับแสงนะครับอ๋อ ดูซิมันจะลงมาได้ไหมเนี่ยอืม อ๋อโอเคมันได้แค่นี้แหละเนาะ Ajae แต่งก็คือ Ajae สวยเกินอ่ะ Ajae สวยเกินหน้าเกินตาไพ่ก็เลยออกมาได้แค่เนี้ยนะครับเพราะนั้นก็ต้องตามมีตามเกิดเนาะไพ่มองไม่ค่อยเห็น อ๋อ ทำไงดีอ่ะอันนี้ก็แล้วกัน <laughs> เออคุณก็ไม่ต้องสแกนไพ่หรอกจบเออแค่นั้นแหละอ่ะเนาะโอ้โหนี่คือคุณแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งมากเนาะอืมเนี่ยแล้วเพจดีๆคลิปดีๆอย่างเงี้ยจะทิ้งไปได้ยังไงเนาะก็ต้องทิ้งแหละเพราะไม่มีคนดูอ่ะเนาะแปดคทาครับแปดคทาเพราะไม่ใช่แปดคทาแปดดาบเพราะนั้นขยับไปไหนไม่รอดแปลว่าการงานน่าจะเยอะเข้ามาลุมมาลุมมาตุ้มอ่าประมาณนี้เนาะเรื่องของการงานก็ขอให้มีการงานเข้ามาเนาะส่วนในเรื่องของการเงินเขาบอกว่าเป็น The Hermit นะครับ The Hermit ก็คือใบนี้นะครับเพราะนั้นในเรื่องของการเงินก็นั่งคิดนั่งทบทวนในเรื่องของการเงินนิดนึงอาจจะดูอ้างว้างอ้างว้างโอ้ยรักเขาแต่ไม่รักทะเลหรือเปล่าเนาะประมาณนี้นะครับก็คืออาจจะบอกว่าอ่าในเรื่องของการเงินก็ มีมีความสุขกับการใช้ชีวิตคนเดียว เป็นไปได้ไหมอ่าอะไรอย่างนี้เนาะในเรื่องของความรักล่ะครับความรักเขาบอกว่าเป็น The Moon ครับอ่านะครับเป็น The Moon ใบนี้เนาะก็คือขึ้นไปอยู่บนดวงจันทร์ The Moon ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของสิ่งที่คิดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่หวังเนาะบางทีพอเจอดวงจันทร์อาจจะเป็นแค่ฉากปลอมๆก็ได้หรือว่าเป็นสิ่งที่ปรารถนาปรารถนาในเรื่องของความรักอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นมันก็จะไปตรงกับหกกับเจ็ดที่อยู่ในเรือนของสหชะนะครับเพราะนั้นก็ต้องระวังเรื่องของความรักเนาะในส่วนของสุขภาพเขาบอกว่าเป็นไพ่ใบนี้ครับก็เป็น The Judgment นะครับอ่าเรียงคิวไปฉีดยาจ้ะเนาะใช่ปะเนี่ยอ่าหรือว่าถูกจับเข้าดวงดาวหรือการกำเนิดเกิดใหม่เนาะเพราะนั้นในเรื่องของสุขภาพถือว่าน่าจะเป็น The Judgment นะครับก็คือดูจากดาวแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่นะเนาะถือว่าโอเคอยู่เพราะว่าดาวพฤหัสเองจากที่เขาเคยอยู่กับห้าเจ็ดใช่ไหม ห้ากับเจ็ดอยู่ด้วยกัน เรื่องของความเสื่อมเสียทีนี้ห้าย้ายออกมาแล้ว ย้ายมาอยู่ในพันธุ เราก็มีเกณฑ์ที่จะวางแผนชีวิตดูแลชีวิตให้มันดีขึ้น อะไรประมาณนี้นะเป็น The Judgment นะจัดแจงแต่งตั้งแต่งระเบียบในการดำเนินชีวิตในการดำเนินสุขภาพไปนะครับ แล้วไพ่ใบสุดท้ายของเรานั้นคือไพ่ของคำอธิษฐานคุณอธิษฐานว่าอะไรเนาะอธิษฐานว่าอะไรไม่รู้แต่ได้หกเหรียญออกมาเนาะต้องแบ่งเงินอ่าต้องแบ่งเงินต้องมีการ balance ชีวิตนั่นแหละ เพราะนั้นคนลัคนาราศีพิจิกครับ สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังจะสมปรารถนาได้คุณจะต้องเผื่อใจเอาไว้ด้วยเนาะมี balance ไว้ด้วยนะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นนี่คือลัคนาราศีพิจิกอ้าวทีนี้ก็มาชัด อืมอืมเนาะ Ajae นี่ยังไงเนี่ย Ajae อ่ะเนาะอ่ะดูไพ่แล้วกัน Ajae นี่ไงทีนี้ก็มาชัดอ่ะเนาะปวดหัวกับ Ajae จริงๆเลยอ่ะสวัสดีครับ